ครับก็สวัสดีตอนสายๆครับผมสู่ผู้สู่คนครับ พาขึ้นเขาครับผมมื้อนี้มาเลาะเบิ่งผักหวานป่าไฟไหม้ครับ บ่รู้ว่ามันสิ ทันโป่งบ่นะครับจังใดก็ลองเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องครับ นี่ ป่ามันกำลังฟื้นกำลัง หญ้ากำลังโป่งใบไม้กำลังเขียว คิดว่ามันน่าสิโป่งนะผักหวาน เลาะตามนี้นะครับตามมอง ชันๆเนี่ยจักหน่อย อีกต้นหนึ่งครับผม กำลังหยอดอ่อนๆ นี่ แกง คือสิหวาน นี่ ยอดอ่อน ต้นหนึ่งครับผม ยอดบ่ค่อยหลาย ลืม ถุงครับผมมื้อนี้ใส่ถุง ท้ายนี่แหละ นี่ ทั้งหน้านี่ต้นหนึ่งครับผม นี่เด้อต้นผักหวาน นี่ต้นผักหวานต้นซ้ำนี่ครับผม ไฟมันใหม่ ยอดอ่อน เปียกำลังแตกขึ้นนี่ก็ตั้งหลายยอดครับ ยอดน้อยอยู่ ยอดบ่หลาย นี่อ่อนๆเลยครับ อันนี้ก็คือดอกของต้นเต็งนะครับผม ย้ำออกหลายๆก็หอมอยู่ ดอกเต็งช่วงสงสัยลมแห้งครับเมื่อวาน นี่เป็นหน่อเพ็กครับผมเดี๋ยวเพ็กผมก็เก็บ ไปนะครับผม ถ้าได้หลายก็เอาไปแกง นี่ครับหน่อน้อยๆแบบนี้นะ ถ้าได้บ่หลายก็ต้มกินกับน้ำพริกครับผม ส่วนมากมันบ่ค่อยมีหน่อครับผมดินมันแห้ง เพ็กมันก็เลยบ่ปงหน่อปงแต่ใบครับ หน่อเพ็ก นี่ต้นหนึ่งครับผมผักหวาน เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นไหมนะครับบ่ทันโดด นี่ นอนแบบนี้แกงแซ่บหวาน นอนหนึ่งครับผม อันนี้ถือว่าหน่อใหญ่ครับ สำหรับ เพ็ก นอน้อย หรือว่าบางคนก็เอิ้นหน่อโจด อันเดียวกันครับผม ว่าหน่อโจดมันใหญ่ ต้ม แซ่บๆเลยต้มกินกับ น้ำพริกครับผม นี่ก็พอได้อยู่ หน้าแล้งหากินแบบนี้ครับผม เด็ดนอนเนี่ยกำลังปรุง นี่ครับผม เอาไปแกงคือจังหน่อไม้นะครับผม คือกันครับแต่ว่า ไอ้เพ็กนี่มันสิขมน้อยกว่า ครับผมบางคนก็แกงรสก็ได้ครับบ่ต้องลวก นี่ครับผม มันขมพอดีครับผมบ่ขมหลาย ขมอำลำ นี่แกงแซ่บนะครับผม อู้ต้นข้างหลังคุณงามๆเลยครับ หลายยอดอยู่ นี่โป่งใหม่ๆ นี่ครับผม งามครับ ต้นหนึ่ง อู้ยอดหลาย อ่อนเบิดทุกยอดครับ ครับผมได้หลายอยู่ครับต้นนี้ แต่ว่ามันยอดหน่อย ยอดไม่ค่อยอวบครับ นี่ครับ ถ้าต้นใหญ่นอมันก็ใหญ่นะครับ บ่แม่นนอดอกแหงมันครับผม เนี่ย เจ้าเลยได้นอแบบนี้ แต่ว่ามันบ่ค่อยมี แต่นอน้อยๆ นอหนึ่งครับ มีนอเดียว 3-4 นอครับ นี่ อู้ งามครับ หน่อย นี่ พอได้ นี่ครับ ต้นใหญ่เขาครับ ประมาณนี้ครับ นี่ถือว่าต้นใหญ่ครับ อันนี้เป็นพวกต้นน้อยๆครับผม อันนี้ออกดอกเร็วนะครับ เร็วกว่าไผ่ เพราะว่าอายุมันสั้นกว่านะครับ มันจะออกดอกตามโคนนะครับ เวลาพอดอกมันก็จะหล่นออกตามนี้ครับ หล่นออกตามนี้ก็เกิดขึ้นแบบนี้ครับผม แล้วก็ขยายทั้งหากครับ พร้อมครับผม สองหน่อ หลายคอมเมนต์ก็บอกว่าเก็บไป <laughs> หยังนะครับ มันมีหม่องกินบ่นะครับ มันก็มีบ่หลายครับผม ขี้คร้านปอกพร้อมนะครับ เพราะคนอีสานก็กินแบบนี้เนาะ พอได้อยากพอได้กินพี่น้องเอ้ย หน่อน้อยๆ โดนๆที่มีหน่อดอก บ่แม่นว่าหลายจนเก็บเอาเก็บเอานะครับผม ต้องย่างหานะครับ โดนๆมันมีหน่อ ส่วนมากก็มีแต่ใบครับ ชันละไปทางพุ้น ขึ้นไปนี่ครับ มื้อนี้บ่ฮ้อนนะครับ อากาศเย็นครับผม ตอนเช้านี่หนาว สองสามหน่อ กำลังต้ม นี่หน่อใหญ่ กำลังขึ้น นี่ครับผักหวานมันกำลังยอดซ้ำนี่ครับผม บ่ค่อยได้เก็บนะผักหวาน เก็บหน่อเพ็กไปเรื่อยๆ พ่อก็เอา หน่อใหญ่ หม่องเขาตัดนี่ ออกดีอยู่ครับเป็นแขนง นี่ เพีย ตั้งหลาย โอ้สิได้แกงอยู่ครับผมเก็บไปเก็บมา แกงก็แซ่บ นี่ งามเลย หลายเติบครับหม่องเนี่ย อุ้ย งามเลยครับ กำลังขึ้น นี่ครับ แหนงใหญ่ดีครับ มันต้นใหญ่นะครับหม่องนี้ โอ้ได้แกง ได้แกงอยู่ครับผมได้การอยู่ นี่ แหนงงามเลย โอ้ย ออกดีมองเขาตัดครับ <laughs> เขาตัดมันขึ้นแขนง ได้เบิดครับสำนีก็ได้ นี่ครับ มื้อนี้ ใส่ถุงไผ่ นี่ต้องเก็บไปหลายเติบนะครับปอกแล้วมันได้บ่หลายปานใด แต่ว่าสำนีนี่อ่อนเบิดครับผม ปอกในยาวอยู่ ยาวแล้วครับ อุ้ยเสีย ได้อยู่ดอก กำลังขึ้น ต้มแซ่บ กำลังพอต้ม มีหน่อเดียวครับ ออกดีอยู่ครับเนี่ย ออกหน่อ แข็งแข็ง กำลังขึ้นครับผม นี่ งามเลยครับ สองหน่อ สองสามหน่อ โอ้หลายหน่ออยู่ตัวนี้ นี่ครับผม หน่อใหญ่ ผักหวานกำลังอ่อนๆครับผมตัวนี้ เดี๋ยวก็แตกไหม ก็อ่อนๆ ผักหวานได้บ่หลายครับ พอได้แกงใส่อันนี้แหละหน่อเพ็กพอดีครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิพอสำนีก่อนพี่น้องครับผมก็ย่างอ้อมเขาแล้วนะครับ หน่อเพ็กที่เขาได้หรือว่าหน่อโจดครับผมอันเดียวกันเนาะก็ได้ประมาณนี้แหละได้แกงนึงอยู่ครับผมตอนแรกว่าสิบ่ได้พอแกงก็ไปได้อยู่จุดนึงนะครับมันออกหน่อดีก็ถือว่าหมานเติบเอ้ามาเบิ่งผลงานครับผม ผลงานที่ได้ครับผม นี่เป็น หน่อเพ็กหรือว่าหน่อโจดที่น้องก็ได้ประมาณแกงนึงไปปอกแล้วก็ได้แกงนึงพอดีครับผม เนี่ยพอแล้วแรงแล้วไงครับ หน่องามก็มีอยู่ครับหน่อใหญ่ ส่วนมากเป็นหน่อประมาณนี้ครับหน่อไม่ใหญ่ดอกไอ้ หน่อนี่ครับหน่อเพ็กหน่อโจดเนาะแต่คนที่เอิ้น หน่อน้อยๆผมก็เก็บมานะครับเอาไปเติมกันไป ผักหวานก็ได้กำนึง ผักหวานเหี่ยวเบิดครับไม่ได้เอาถุงมา นี่ครับถ้าไม่ได้ใส่ถุงมันก็เฉาแบบนี้ครับ ก็เอาไปแกงใส่กับหน่อเพ็กนี่แหละครับพอดีครับผม แกงใส่กันก็แซ่บ เอา ครับผมนี่แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาหาหน่อเพ็กหน่อโจดครับผมได้ผักหวานแน่มาเติมหน่อยนึงครับผมก็เอาไปแกงใส่กันนี่แหละเอาเดี๋ยวผมกับชิยางลงเขาไปแล้วครับผมถ้ามักคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับหาอยู่หากินทางใดก็ฝากติดตามคือเก่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านก่อนครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ เอาไปกินนี้ต่อครับ